สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวจปทุกท่านครับแหมวันนี้ได้กลับมาพบนานๆทีได้กลับมาพบนะครับ วันนี้เดี๋ยวผม เสกสรร ปรีจิตต์นะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ พอดีผมจะออกไป ปิดโปรเจกต์ข้างนอกนะครับ ก็เลยแต่งตัวเป็นทางการนิดนึงนะครับ วันนี้ผมจะชวนท่านคุยเรื่องของ กฎกระทรวง การตรวจสุขภาพตามปัจจัยเสี่ยง ที่เพิ่งออกมาใหม่เนาะ เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับ เอ่อ มีผลบังคับใช้แล้วนะ ตั้งแต่วันที่ ห้า เลย นะครับ แล้วก็ ในตัวกฎกระทรวงเนี่ยเขาบอกเลยว่าเขา ยกเลิก กฎหมายการตรวจสุขภาพ ตามปัจจัยเสี่ยงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ให้ตัว หกสาม เนี่ยมีผลบังคับใช้ในวันถัดไปนะครับ นั่นก็หมายความว่าใครที่ ตรวจสุขภาพ ยังไม่ตรวจสุขภาพแล้วกัน อ่า ตั้งแต่วันที่ หก เจ็ด ตุลาเป็นต้นมาเนี่ยนะ จนไปถึงปลายปีเนี่ย ท่านจะต้อง follow ตามกฎหมายใหม่ละ นะครับ ส่วนคนที่ตรวจอยู่แล้ว ตรวจก่อนหน้านี้แล้วนะครับ กฎหมายตัว หกสาม ก็บอกว่า อ่า ถ้าใครตรวจอยู่แล้วก็กฎหมายก็ไม่มี เขาเรียกอะไร ไม่มีอำนาจในการบังคับใช้ย้อนหลังนะครับ เพราะฉะนั้น มันเป็นไปตามหลักกฎหมายอยู่แล้วนะครับ ก็คือเมื่อใครตรวจไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าได้ตรวจแล้วตามกฎหมายเก่านะครับ ซึ่งก็ยัง ยังใช้ได้ยังมีผลอยู่นะครับ ก็ไม่ต้องตรวจใหม่พูดง่ายๆนะครับ ดังนั้นคนที่จะตรวจสุขภาพในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ยังไม่ได้ตรวจนะครับ ตอนนี้ท่านจะต้อง follow ต้อง ต้องตาม ตัวกฎกระทรวง ปี หกสาม นะครับ ตรวจสุขภาพตามปัจจัยเสี่ยงปี หกสาม มีคนสอบถามมาเยอะเหมือนกันว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม นะครับ โดย ภาพรวมแล้วนะครับ ผมคิดว่าไม่เปลี่ยนเลย <laughs> ไม่รู้สินะ มันเปลี่ยนแปลงน้อยมากนะครับ ก็คือปี สี่เจ็ด ถึงปี หกสาม เนี่ยมัน มันคือเวลา สิบห้า ปี สิบหก ปีใช่ไหม ระยะห่าง แต่การเปลี่ยนแปลงในกฎหมายฉบับ ใหม่เนี่ย ปี หกสาม เนี่ย มันน้อยมากอ่ะ มันเป็น minor มันไม่ใช่ major เนาะนะครับ เอ่อ ส่วนใหญ่แล้วจะ follow ในรูปแบบเดิม แต่ที่เห็นโดดเด่นขึ้นมาก็คือเรื่องของบทบาทหน้าที่ของแพทย์ ที่จะต้องเข้ามาตรวจ หรือเข้ามามีส่วนร่วมในการ ตรวจตามปัจจัยเสี่ยง ชัดเจนขึ้นมากขึ้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไล่เรียงตัวประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ให้ท่านฟังหน่อยนะครับ เพราะว่าหลายคนก็อาจจะยังไม่ได้อ่านนะเนาะ เออ อาจจะยังไม่ได้อ่าน แล้วก็ ประเด็นหนึ่งที่เป็นที่ถกเถียงกัน เดี๋ยวผม ผม ผมเล่าให้ฟัง เพราะว่าเมื่อคืนก็เพิ่งประชุม ประชุมแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเกี่ยวกับกฎหมายฉบับนี้นะครับ ซึ่งก็ได้หลายมุมมองมากนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเล่าแทนเพื่อนๆแล้วกัน เพื่อนๆที่คุยกันเนี่ยให้ฟังนะครับ เพื่อนๆที่ปรึกษาอาจารย์เนี่ยให้ฟังนะครับ คืออย่างนี้ครับ อ่ะ เอา เอาที่มันเปลี่ยนแปลงแล้วกัน จุดที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับ ตัว ตัวงานที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยเสี่ยงเนี่ย เดิมทีมันจะมีอยู่สี่ข้อเนาะ เรื่องของ เอ่อ สารเคมี เรื่องของ ชีวภาพ เรื่องของกัมมันตรังสี แล้วก็พวก เอ่อกายภาพ พวกความร้อน ความเย็น แสงเสียงอะไรพวกนี้นะ แต่ทีนี้ใน ในส่วนของกฎหมายตัวปี หกสาม เนี่ยนะครับ กฎ เอ่อ ได้เพิ่มข้อห้าขึ้นมานะครับ ในคำนิยามที่เกี่ยวข้องกับ งานที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยเสี่ยงนะครับ เพิ่มข้อห้าขึ้นมาคือ สภาพแวดล้อมอื่นๆที่อาจเป็นอันตราย ต่อสุขภาพของลูกจ้างนะครับ ซึ่งก็จะเขาบอกว่าเช่นฝุ่นฝ้าย ฝุ่นไม้ ไอควันจาก การเผาไหม้ อันนี้นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น เป็นตัวอย่างเช่นนะครับ เช่นเฉยๆนะครับ อันเนี้ยก็จะมีบทบาทในเรื่องของการตรวจสุขภาพมากขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า ปัจจัย อย่างเช่นฝุ่นไม้ ใครที่มีฝุ่นไม้อยู่หรือฝุ่นฝ้าย หรือพวกไอควันจากการเผาไหม้ต่างๆ ที่มี โปรเซสในเรื่องของความร้อนเนี่ย มันจะต้องมีการตรวจสุขภาพเพิ่มขึ้น นั่นก็หมายความว่า เวลาเราพิจารณาเรื่องของการโปรแกรมการตรวจสุขภาพ เราต้องเอาปัจจัยที่ห้าเหล่านี้มาพิจารณาด้วยนะครับ เขาใช้คำว่าอื่นๆที่อาจด้วยนะ อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพ มันก็จะทำให้ ตีวงกว้างขึ้น ในมุมนี้นะ ในมุมของภาคปฏิบัติ มันจะตีวงกว้างขึ้นว่า เราจะต้องกลับไปพิจารณา process การทำงานในโรงงานมากขึ้นว่า อันไหนที่มันอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับ ซึ่ง ถ้าท่านคิดว่ามันอาจจะเป็นอันตรายสุขภาพเนี่ยท่านอาจจะต้องปรึกษากับแพทย์อาชีวเวชศาสตร์นะครับ ว่าลักษณะแบบนี้มันสามารถเป็นอันตรายกับสุขภาพของผู้ผู้ประกอบ อาชีพได้ไหมนะครับ บทบาทของแพทย์อาชีวเวชศาสตร์เนี่ยก็จะ เพิ่มขึ้นมา อันนี้ในมุมมองผมนะ มันจะเพิ่มขึ้นมาในในตรงตรงข้อห้านี่แหละที่มันรู้สึกว่าเอ๊ะมันมันใช่ไม่ใช่อย่างเงี้ยเราก็ต้องการที่ปรึกษามากขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครดู อี พี อ่าใครดูการสัมภาษณ์คุณหมอแล้วกันคุณหมอธีรนัยนะครับ ผมได้สัมภาษณ์แล้วก็ลงไว้ ในเพจด้วยนะครับ ลองไปติดตามดูนะครับ ไปกดดูเพจจปมือโปรแล้วก็เพจ Safety Update นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย มีข้อจำกัดอยู่ คือปริมาณยังไม่เยอะ เมื่อเทียบกับคนที่รอ service อยู่ สิบ ล้านกว่าคนอย่างเงี้ย ลูกจ้างที่อยู่ในระบบประกันสังคมเนี่ย สิบ ล้านกว่าคน แต่แพทย์นี่อยู่อยู่แค่หลักพันนะครับ แล้วก็ มันจะต้องตรวจในแง่ของการตามระยะเวลาด้วยเนาะในเรื่องของการแรกเข้าก่อน สามสิบ วัน แล้วก็ประจำปีอีก หรือเปลี่ยนงานอีก เพราะนั้นมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยก็จะต้องจะต้องเจอแพทย์นี่อยู่หลายหลายตอนน่ะหลายจังหวะ จังหวะแรกเข้า จังหวะปี หรือจังหวะเปลี่ยนงาน service สิบล้านคน เออ นี่คือ คนที่อยู่ในระบบประกันสังคม นั่นหมายความว่าจะต้องอาจจะต้องพบแพทย์ ทั้ง สิบ ล้านคนเนี่ยนะ ในในทางในทางปฏิบัติอาจจะไม่ถึงอย่างนั้นนะนะ แต่ว่าโดยสัดส่วนแล้วนะมันหนึ่งต่อหมื่นเนี่ยมันมันมีความเป็นไปได้ค่อนข้างจะน้อยอะแพทย์หนึ่งคนต้องตรวจหมื่นคนอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตรงเนี้ยมันก็จะทำให้แพทย์ มีบทบาทเข้ามามากขึ้นนะครับ แล้วตัวกฎกระทรวงปี หกสาม เองก็ให้คำนิยามแพทย์ไว้ด้วยนะครับ ปี สี่เจ็ดเนี่ยไม่มีเนาะ ปี หกสาม นี่จะให้คำนิยามแพทย์ไว้ด้วยนะครับ ลองไปอ่านดูนะนะครับ แล้วก็มีประเด็นอีกนิดนึงนะครับ อย่างอื่นๆก็เหมือนกันนะ อย่างเช่นตรวจแรกเข้าต้องภายใน สามสิบ วัน ออยู่ครบปีต้องตรวจอีกอย่างน้อยปีละครั้ง หรือตรวจตามเมื่อเปลี่ยนสภาพ สภาพงานที่มี ปัจจัยเสี่ยงแตกต่างไปเนี่ยก็ตรวจอีกนะครับ เปลี่ยนงานเนาะนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ แตกต่างไปอีกนิดนึงแล้วกัน นิดหน่อยก็คือเรื่องของการบันทึกผลการตรวจสุขภาพเนี่ยก็เปิดเปิดช่องให้สามารถบันทึกในรูปแบบของ electronic file ได้ นะครับบันทึกไว้ในรูปแบบของ electronic file ได้ แล้วก็ มีประเด็นที่เป็น เป็นข้อวิตกกังวลแล้วกันนะในในทางปฏิบัติคือข้อ สี่ กับข้อ ห้า นะครับ นี่ผมถืออยู่นะ ท่านไปดาวน์โหลดมาอ่านนะถ้าท่านทำงานเรื่อง safety นะครับ จะพูดเร็วนิดนึง รีบออกไปเพราะว่ามีมีประชุมตอน สิบเอ็ดโมงนะครับ ตอนนี้ก็ สิบโมงแล้วนะครับอ่ะนะครับ ก็ข้อสี่เนี่ยนะครับบอกว่า ในกรณีที่ลูกจ้างทำงานเกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยง หยุด งานตั้งแต่ สาม วันทำงานติดต่อกันขึ้นไป เนื่องจากการประสบอันตรายหรือการเจ็บป่วย ไม่ว่ากรณีใดๆ ก่อนให้ลูกจ้างกลับเข้าทำงาน ให้นายจ้าง วงขีดเส้นใต้ให้นายจ้าง เป็นหน้าที่ของนายจ้างแหละพูดง่ายๆ ขอความเห็นจากแพทย์ผู้รักษา หรือว่าแพทย์ ประจำสถานประกอบการ หรือว่าจัดให้มีการตรวจสุขภาพ สามเลยนะอ่า ตรวจสุขภาพโดยแพทย์ที่เป็นแพทย์อาชีวเวชศาสตร์ จะแบบใดแบบหนึ่งก็ได้ในสามแบบนี้นะครับ แบบใดแบบหนึ่งก็ได้นะครับ เป็นหน้าที่นายจ้างนะ ที่ต้องขอ อ่า ที่ต้องขอนะ ถ้ากรณีลูกจ้าง ขอความเห็นแพทย์เนาะ ถ้ากรณีลูกจ้างหยุด ป่วยด้วยโรคอะไรก็ตาม จะอุบัติเหตุจะเป็นไข้หวัดอะไรก็ตาม และจะต้องกลับเข้ามาในพื้นที่ที่ทำงานเกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยง จะต้องขอความคิดเห็นแพทย์ โดยสามวิธีนี้ จะเป็นแพทย์ผู้รักษา หรือว่าเป็นแพทย์ประจำสถานประกอบการ หรือว่าเป็น แพทย์ตรวจให้ตรวจสุขภาพโดยแพทย์อาชีววิทยาศาสตร์ไปเลย เนี่ยนะครับ โดยสามหนทางนี้ คำว่านายจ้างในข้อสี่เนี่ย มันคือฝ่ายบุคคลนะเนี่ย เอช อาร์ เอช อาร์ จะต้องทำงานร่วมกับจป.ด้วยใช่ไหมครับ เพราะนั้น กฎหมายฉบับนี้ ถ้าท่านใดทำงานเป็นจป.อยู่นะครับ เอาไปเล่า เอช อาร์ ฟังด้วยนะ เป็นห่วงอ่ะ เพราะว่ามัน คือพนักงานเป็นหวัด สามวันไม่มาทำงาน วันที่สี่โผล่มาปุ๊บ มันจะต้องมีใบ จะต้องขอความคิดเห็นแพทย์ ต้องมีใบรับรองแพทย์มา ซึ่งข้อห้าเขียนต่อจากข้อสี่นะ บอกว่า ถ้าป่วยตามข้อสี่เนี่ย นะครับ จะต้องขอ ความคิดเห็นแพทย์ แพทย์จะต้องระบุด้วยนะ ข้อห้าบอกว่าแพทย์จะต้องระบุบ่งบอกถึงสภาวะสุขภาพของลูกจ้างที่มีผลกระทบ หรืออุปสรรคต่อการทำงาน หรือลักษณะ ที่ได้รับมอบหมายของลูกจ้าง พร้อมลงลายมือชื่อและวันที่ตรวจ หรือให้ ความเห็นนั้นด้วย ก็หมายความว่าแพทย์เองเนี่ยก็จะต้องระบุด้วยว่า นายเสกสรร เป็นหวัดมา สามวัน วันที่สี่จะเข้าทำงาน สามารถทำงานได้ตามปกตินะ หน้างานเดิม ซึ่งอาจจะสัมผัสกับโปรเซส จากฝุ่นไม้อย่างเงี้ย เป็นโรงเลื่อยอย่างเงี้ยสมมตินะ ต้องไปสัมผัสกับฝุ่นไม้อย่างเงี้ย แพทย์ก็ต้องลงความเห็นด้วยว่าเนี่ยนายเสกสรรหายเป็นปกติแล้ว สามารถทำงานในหน้าที่พนักงานเลื่อยฝุ่นไม้ สัมผัสฝุ่นไม้ได้ตามปกติอะไรอย่างเงี้ย คำถาม ในเชิงปฏิบัตินะ คือ ถามจริงอะ แพทย์นี่จะรู้ไหม ถ้าเป็นแพทย์ทั่วไปนะ ตามโรงพยาบาลที่เราไปขอเนี่ย เขาจะต้องระบุเรื่องพวกนี้ด้วยเนาะ เขาจะรู้ไหมหน้าที่เนี้ย เออ แล้วเราจะไปบอกเขายังไง บอกแพทย์ยังไงว่า เอ้ย ช่วยระบุหน่อยครับว่าผมเนี่ยทำงานได้ตามปกติแล้วนะ หลังจากที่ผมหายเป็นหวัดแล้ว ช่วยระบุไปหน่อยนะ ว่าเสกสรรหายเป็นปกติแล้ว และสามารถปฏิบัติงานในหน้าที่ของพนักงาน เลื่อยไม้ได้ตามปกติแล้วนะ แพทย์จะกล้าไหมฮะเออในทางปฏิบัติเนี่ยแพทย์จะกล้าไหมแล้วแพทย์จะรู้กฎหมายนี้ไหมแล้ว ข้อสี่นี่มันเป็นหน้าที่ของ H อ่าหน้าที่ของนายจ้าง ซึ่งแน่นอน เอช อาร์ ก็ต้องไป follow เพราะว่าเป็นเป็นเหมือนกับนายจ้างมอบหมายเรามาใช่ไหมจปก็ต้องไป follow ตามเนี้ยไปขอใบรับรองแพทย์มาให้ได้ แล้วก็อย่าลืมด้วยนะมันคือสามวันทำงานหยุดติดต่อกัน ก็หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าโรงงานเราหยุดวันเสาร์อาทิตย์ผมป่วยวันศุกร์ ห้ามนับเสาร์อาทิตย์นะ เออไม่นับนะไม่นับผมป่วยวันศุกร์ผมหยุดวันศุกร์วันหนึ่งแล้วก็เสาร์อาทิตย์หยุดไปก็ไม่นับเป็นวันวันหยุดต่อเนื่อง <laughs> ถ้าถ้าผมไม่มาวันอังคารไอ้วันจันทร์แล้วก็เป็นวันอังคารโผล่มานี่ก็สามวันต่อเนื่องใช่ไหมโผล่มาอีกทีวันพุธอย่างเงี้ยก็ต้องขอใบรับรองแพทย์ อย่างเงี้ยนะครับตัวกฎหมายเขาเขียนไว้อย่างนั้นนะครับในทางปฏิบัติแล้วก็มีความน่าเป็นห่วงดังนั้น ฝ่ายบุคคลจปต้องจับมือกันถึงจะทำให้สำเร็จนี้ได้นะครับทำให้เรื่องนี้สำเร็จได้ แล้วก็จับมือกันไม่พอเนาะก็จะต้องเล่า อธิบายความเนี้ยให้กับทาง พนักงาน นะครับให้กับทางพนักงานให้เข้าใจแจ่มแจ้งเลยเพราะว่าเขาจะต้องไปขอใบรับรองแพทย์ ใช่ไหม หรือว่าหรือว่าฝ่ายบุคคลจะขับรถไปขอใบรับรองแพทย์แทนพนักงาน ในความเป็นจริงแล้วเป็นแทบเป็นไปไม่ได้พนักงานนั่นแหละจะต้อง จะกลับเข้ามาต้องบอกแพทย์ใช่ไหมขอใบรับรองแพทย์ซึ่งตรงนี้มัน ข้อนี้มันไปล้อมันไปสอดคล้องกับตัวพรบคุ้มครองแรงงานด้วยนะ พรบคุ้มครองแรงงานสี่หนึ่งอ่ะที่ ที่ถ้าเกิดว่าเราหยุดงานตั้งแต่สามวันขึ้นไปเราต้องมีใบรับรองแพทย์มาให้กับฝ่ายบุคคลนะนะครับมันก็ไปสอดคล้องกันด้วย ซึ่งซึ่งนั่นก็คือมันน่าจะรวมเป็นจ็อบเดียวกันได้ อันนี้ในมุมมองของคนปฏิบัตินะว่าสมมติว่าผมเนี่ยหยุดงานไปสามวันบอกว่าป่วย อ่าผมก็ต้องขอใบรับรองแพทย์อยู่แล้ว เพราะว่ากฎหมายคุ้มครองแรงงานบอกให้ผมต้องขอใบรับรองแพทย์ เออหยุดสามวันขึ้นไปนะซึ่งซึ่งผมก็ต้อง ขอเผื่อ กฎหมายฉบับนี้ด้วยกฎหมาย safety ด้วย ขอเผื่อกฎหมายแรงงานด้วยเออพนักงานจะต้องไปคุยได้เพราะนั้นเราจะต้องทำความเข้าใจกับ กฎหมายกับตัวพนักงานให้ดีนะครับเพราะไม่งั้น เอช อาร์ กับจปนี่เหนื่อยเลยนะข้อสี่ข้อห้าเนี่ยจะเหนื่อยมาก ที่จะต้องทำตามไอ้ข้อสี่ข้อห้าเนี่ย นึกออกนะในภาคปฏิบัตินะครับ แล้วก็มีอีกนิดนึงนะครับ ในส่วนของการ เปลี่ยนแปลงเนาะ ในเรื่องของการเก็บข้อมูลการตรวจสุขภาพ เดิมทีปีสี่เจ็ดเนี่ย เวลาเราตรวจสุขภาพเสร็จแล้วเราตามกฎหมายเดิมเนี่ยต้องเก็บไว้สองปี อย่างน้อยสองปีหลังจากที่พนักงานลาออกไปแล้วนะก็นับปีที่หนึ่งปีที่สองเราค่อยรีเจ็คทิ้งได้ แต่ตัวกฎหมาย ปีหกสามเนี่ยบอกว่าอ่ะสองปี แต่ว่ามีข้อยกเว้นด้วย มีสองปีเหมือนเดิมนะ แต่ว่ามีข้อยกเว้นว่าถ้าพนักงานนั้นสัมผัส กับปัจจัยเสี่ยงที่เป็น ที่เกี่ยวข้องกับการเกิดโรคมะเร็งอ่ะที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งอาจทำให้เกิดโรคมะเร็งได้นั้นน่ะ จะต้องเก็บไว้อย่างน้อยสิบปี เพิ่มเติมมา คือถ้ามนุษย์คนนี้สัมผัสฝุ่นไม้เนี่ย <laughs> เออ ต้องเก็บ ต้องเก็บไว้สิบปี หลังจากที่เขาลาออกนะ เพราะว่าการเกิดมะเร็งมันมันใช้ระยะเวลาเนาะ อันนี้ก็เข้าใจในหลักการได้ แต่ ไอตัวคำว่าปัจจัยเสี่ยงที่อาจก่อให้เกิดโรคมะเร็งเนี่ย กฎหมายปีหกสามระบุไว้ว่า อ้างอิงแล้วกัน อ้างอิงไว้ว่า มันมีประกาศกระทรวงแรงงานที่ว่าด้วยชนิดของโรคที่เกิดขึ้นตามลักษณะหรือสภาพ การทำงาน อันนี้เนี่ยเราจปนะครับ จะต้องกลับไปรื้อกฎหมายตัว ตัวกฎหมายเรื่องของการกำหนดโรคประกาศประกาศกระทรวงแรงงานเรื่อง ชนิดของการกำหนดโรค อันนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ไปพิมพ์พิมพ์ใน Google เลยพิมพ์ป๊อกป๊อกป๊อกเข้าไปนะอ่า ประกาศกระทรวงแรงงานเรื่องโรคจากการทำงานนี่แหละปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ พิมพ์ปักเข้าไปมันจะจะเห็นเลยว่ามันจะมี มันจะมีทั้งหมดแปดหมวดนะ หมวดที่เจ็ดเนี่ยจะเป็นพูดในเรื่องของโรคโรคมะเร็ง ปัจจัยที่อาจก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้นะครับ มันก็จะมีอยู่ทั้งหมด อ่า สิบ สิบเจ็ดรายการ สิบหก สิบเจ็ดรายการนะถ้าจำไม่ผิดประมาณเนี้ย ที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งได้ อันนี้นะเราจะต้องมาวางแผนการเก็บ ว่าโรงงานเราเข้าข่ายไหม มันมีปัจจัยที่ สิบหก สิบเจ็ด รายการนั้นไหม ถ้าเข้าข่ายก็ต้องเอามาต้องคุยกันว่าเออต้องเก็บตรงไหน เพราะว่าเอกสารมันจะเยอะขึ้นแน่นอน นะครับ จะเก็บเป็นรูปแบบ electronic file ไหม จะมีการสแกนเก็บไหม อ่า อย่างเงี้ยก็ต้องมาวางแผนร่วมกันกับ เอช อาร์ ด้วยนะครับ อันนี้ก็คืออีกอันหนึ่งที่มันเปลี่ยนแปลงมานะครับ อีกนิดนึง มันมีข้อสิบ ที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ข้อสิบ อ่ะ ข้อสิบนะครับ ข้อสิบก็คือปีหกสามนะ ข้อสิบ อ่า กฎหมายปีหกสามนะ ในกรณีลูกจ้างซึ่งทำงาน เกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยง ผู้ใดที่มีหลักฐานทางการแพทย์จาก สถานพยาบาลของราชการ หรือ ที่หน่วยงานของรัฐจัดตั้งขึ้น แสดงว่า ไม่อาจทำงานหน้าที่เดิมได้ ให้นายจ้าง เปลี่ยนงาน ให้ลูกจ้าง ผู้นั้น ตามที่เห็นสมควร ทั้งนี้ให้คำนึงถึงสุขภาพและความปลอดภัยของลูกจ้างนั้นเป็นสำคัญ หมายความว่าไงครับ แต่เดิมทีกฎหมายปี ปีสี่เจ็ด มันก็มีเรื่องนี้อยู่นะ มันมีเรื่องนี้อยู่ อยู่ข้อไหนวะ เดี๋ยวนะ มันมีเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่า เราเราไปทำงานกับพื้นที่นั้นอะแล้วมันแบบว่าเฮ้ย มันไม่โอเคอะ มันไม่โอเคมันสุขภาพเราไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วเราต้องการเปลี่ยน อ่าเราต้องการเปลี่ยนพื้นที่การทำงานเราไม่เอาแล้วเราไม่อยู่กับเคมีตัวนี้แล้ว นะครับ แล้วเราก็ไปหาใบรับรองแพทย์มา มาขอเปลี่ยนหน้าที่เนี่ย นะครับเนี่ยไอ้ข้อสิบเนี่ยมันก็คือมันจะใช้ประมาณนั้นนะฮะก็คือว่าเอ้ยเราลูกจ้างเป็นลูกจ้างนะเขาให้อำนาจลูกจ้างข้อสิบเนี่ย ว่าลูกจ้างคนไหนที่อ่า รู้สึกว่ามันไม่โอเคกับหน้างานแล้วมันปัจจัยเสี่ยงนั้นมันทำให้สุขภาพเราไม่ดีถึงแม้คนอื่นเขาจะไม่เป็นอะไรนะแต่เราเป็น ใช่ไหมเราอาจจะเป็นคนส่วนน้อยก็ได้คนอื่นเขาอาจจะเฉยๆแต่ว่าเฮ้ยเราอาจจะเป็นภูมิแพ้โน่นนี่นั่นแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคกับปัจจัยเสี่ยงที่เราเจออยู่เนี่ยเราก็ต้องไปแสวงหา แพทย์ที่จะมารับรองว่าเฮ้ยเราต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนหน้างานนะมันมีผลกระทบกับสุขภาพนะเนี่ยเนี่ยมันนั่นคือ นั่นคือข้อสิบ นะครับที่เราคุยเมื่อกี้ ซึ่งตัวกฎหมายสี่สิบเจ็ดก็มีเนี่ยอาจารย์ถืออยู่ กฎหมายปีสี่สิบเจ็ดนะครับ กฎหมายที่ปีสี่สิบเจ็ดระบุไว้เหมือนกันเป็นข้อสิบเหมือนกันเนาะ ข้อสิบเหมือนกันข้อสิบปะทะข้อสิบนะครับข้อสิบกฎหมายสี่สิบเจ็ดบอกว่าถ้าลูกจ้างใดลูกจ้างใดด้วยนะ ให้อำนาจลูกจ้าง มีหลักฐานทางการแพทย์จาก จากสถานพยาบาลของราชการ ก็คือโรงพยาบาลของรัฐนั่นแหละหรือที่ราชการยอมรับ ที่ราชการยอมรับนี่ก็แปลความหมายได้ว่า อาจจะเป็นเอกชนก็ได้ที่ที่ไปเข้าสู่ระบบประกันสังคมเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่อยู่ในไปลงทะเบียนที่อยู่ในระบบประกันสังคมเนี่ย นั่นก็เป็นที่ราชการยอมรับแล้วใช่ไหมเออถ้าราชการไม่ยอมรับคงไม่ให้เข้าสู่ระบบประกันสังคมนะเออก็ต้องมีมาตรฐานที่ราชการยอมรับก็คือโรงพยาบาลที่ เราอยู่ในประกันสังคมนั่นแหละ อ่ามีหลักฐานที่ยอมรับได้ว่าแสดงได้ว่าไม่อาจทำงานหน้าที่เดิมได้ก็ให้นายจ้างเปลี่ยนงานให้ อันเนี้ยอันนี้ของปีสี่เจ็ด นะครับก็คือเปิดกว้างนั่นแหละ อาจารย์จะสื่อว่าปีสี่เจ็ดเขาเปิดกว้างไว้จะเป็นสถานพยาบาลราชการของรัฐหรือว่าไอ้ที่ราชการเขายอมรับอ่ะก็คือพูดง่ายๆก็คือ ประกันสังคมอยู่ที่ไหนก็คุยกับหมอประกันสังคมที่นั่นแต่ในปีหกสามเนี่ย ตีแคบลงอ่ะตีวงแคบลง นะครับถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนงานแล้วมันไม่ไม่โอเคเราอยากจะเปลี่ยนงานแล้วก็ เอ่อ เราต้องไปขอใบรับรองแพทย์จาก สถานพยาบาลของรัฐ หรือหน่วยงานที่รัฐจัดตั้งขึ้นเท่านั้นนะกฎหมายก็ให้เท่านั้นนะ เราจะไปถ้าถ้าใครถือบัตรประกันสังคม แล้วก็เป็นของเอกชนอยู่นะเราจะไปขอให้แพทย์ประกันสังคมที่เรารักษาอยู่หรือหรือใช้บริการอยู่เนี่ย มา ขอความเห็นแพทย์ที่จะมามามามูฟเราออกจากหน้างานตรงเนี้ย ไม่ได้อะ มันดูเหมือนว่า มันปิดทางอ่ะ ปิดทางไว้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมถึงตัด ทำให้มันแคบลง เพราะว่าเรามีปัญหากับ ความน่าเชื่อถือของโรงพยาบาลเอกชนหรือเปล่า อันนี้ อันนี้เป็นตั้ง ตั้งข้อสงสัยเฉยๆนะ ไม่ได้ไปปักปำใครนะ เออ เฮ้ย เรามีปัญหากับ กับตรงนั้นไหม กับเรื่องของมาตรฐานของโรงพยาบาลเอกชนหรือเปล่า อืม เราต้องให้เครดิตเขาไหม หรือยังไง นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นการไปปิดทาง มันแทนที่มันจะเปิดกว้างให้ลูกจ้างเนี่ยได้มีโอกาส มากขึ้นน่ะ แต่รู้สึกว่า ใช่ไหม มันแคบลงอ่ะ มันทำสร้างความลำบากให้กับลูกจ้างอ่ะ เพราะว่าอย่างถ้าผมรู้สึกว่าตัวเองแพ้เคมีตรงนี้ผมไม่ไม่โอเคตรงนี้ แล้วผมก็จะต้องไปเฉพาะแสวงหา ความคิดเห็นของแพทย์จากโรงพยาบาลรัฐเท่านั้น แล้วก็นึกนึกสภาพโรงพยาบาลรัฐออกใช่ไหม ผมจะต้องลางานไปวันหนึ่ง แล้วก็จะต้องไปต่อคิวไปคุยกับหมอ แล้วก็บอกว่าเนี่ยผมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ และผมอาจจะไม่ได้ใช้ประกันสังคมที่นี่ เพราะว่าผมใช้ประกันสังคมกับโรงพยาบาลเอกชนใช่ไหม แล้วก็ คุณหมอก็ต้องตรวจผมใหม่เนาะ อ่า ตามตามหลักของแพทย์แล้วแพทย์ก็ต้องตรวจใหม่แหละนะ แพทย์จะไปเอาแบบไปขอประวัติการรักษาจากที่นั่นที่นี่มาไม่ แพทย์ก็ต้องตรวจใหม่ ซึ่งผมเองผมก็ต้องควักเงินจ่าย ค่าตรวจรักษาเพื่อที่จะยืนยันว่าเอ๊ะนี่ผม ผมไม่โอเคกับหน้างานแบบนี้ เออ อันนี้ในมุมของคนที่เป็นลูกจ้างแล้วกันนะ รู้สึกว่ามันมันมันตีความมันตีตีวงให้เราแคบ แคบแล้วแบบเราเราหาทางออกยากขึ้นน่ะ หาทางออกจากเรื่องนี้ยากขึ้นนะครับ แต่แน่นอนก่อนที่จะมาถึงจุดนี้เนี่ย ก่อนที่มันจะจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย เราก็ต้องคุยกับ เอช อาร์ คุยกับจป ถ้ามันจบไปได้ด้วยดีก็ดีนะ ก็อยากให้คุย ไม่อยากให้ไปถึงข้อสิบ นะครับ ซึ่งถ้าน้องๆที่ทำงานเรื่อง Safety กับ เอช อาร์ เนี่ย ช่วยกันดูหน้างานนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้น พนักงานเขาอาจจะเป็น คนอื่นก็อาจจะไม่เป็นไรนะ แต่คนนี้เขาอาจจะเป็นก็ได้เนาะ เพราะว่าสภาวะสุขภาพของแต่ละคนเนี่ย มันไม่เท่ากัน มันไม่เหมือนกัน เห็นไหมครับ มันก็เกี่ยวข้องกับทั้งพันธุกรรม เกี่ยวข้องกับเพศ กับหลายปัจจัยนะฮะ มันอาจจะ เขาอาจจะป่วยจริง เขาอาจจะทนไม่ไหว แต่คนอื่นทนไหว ก็อาจเป็นไปได้ ดังนั้น ก็อยากให้ ให้เราเนี่ย ใส่ใจกับจุดนี้มากขึ้น อย่าให้ อย่าให้ไปถึงข้อสิบเลย นะครับ อย่าให้ไปถึงข้อสิบ อ่ะ ทีนี้มันมีประเด็นอีกนิดนึงก่อนที่จะจบนะครับ คลิปนี้ก็ยาวเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ ครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ อีกประเด็นอีกนิดนึงนะครับ อาจารย์ต้องรีบไปแล้วนะครับ เพราะว่า สิบเอ็ดโมงมีประชุม เอ่อ หลายคนบอกว่า เอ๊ะ ทำไมกฎหมายปี หกสาม เนี่ย ถึงไม่ได้เอาเอาเรื่องของค่า โอ อี แอล มาใช้ เพื่อค่า โอ อี แอล คืออะไร เอาอย่างนี้ก่อน Occupational Exposure Limit คือค่าค่าความปลอดภัยที่อนุญาตให้สัมผัสได้ คนที่มาทำงานสัมผัสกับฝุ่นได้เท่านี้ สัมผัสกับเคมีได้เท่านี้ เสียงได้เท่านี้ อะไรพวกนี้ เป็นแนวคิดในเรื่องของการขีดเส้น standard ไว้ ว่าไม่ให้เกิน standard นี่นะ ถ้าเกินนี้เดี๋ยวมนุษย์จะคนทำงานจะไม่ปลอดภัยนะ อ่า แล้วก็มีการเผื่อไว้ด้วยนะครับ เผื่อไว้ด้วย แต่ก็อย่าลืมว่า ค่านี้เองเนี่ย ก็มีจุดอ่อน ค่า โอ อี แอล เองก็มีจุดอ่อนเหมือนกันนะครับ คืออย่างนี้ครับ ประเด็นก็คือว่าหลายคนบอกว่า เอ๊ะ ทำไมเราไม่เอาค่า โอ อี แอล เหล่านี้มาใช้เพื่อส่งเสริมให้เกิดการ engineering control ถ้าสมมุติว่าโรงงานเรามีมีเสียงดังนะ แต่ว่าเรา control ไว้ อ่า เรา control ไว้ไม่เกิน limit หรือว่าเรามีเคมีฟุ้งกระจาย เรา control ไว้ไม่เกิน limit เนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องตรวจสุขภาพก็ได้ เออ ทำไมไม่เอาแนวคิดนี้มาใช้ เพื่ออะไรครับ เพื่อ เพื่อให้ อ้าว ถ้าเกิดว่าเรา control แล้วใช่ไหมครับ มันไม่ได้ตรวจสุขภาพตรงนี้ใช่ไหม มันก็จะลด save ค่าใช้จ่ายของการตรวจสุขภาพลง ซึ่งก็จะเป็นแรงจูงใจให้ผู้ประกอบการหันกลับไปให้ความสนใจกับ engineering control ไปปรับปรุง hood โน่นนี่นั่นที่ต้นทางเนาะที่ซอส มันก็ดูแลดูจะดีมากเลยกับแนวคิดนี้ แต่ว่ามันก็มีจุดอ่อนเหมือนกันนะครับ จุดอ่อนเหมือนกันก็คือ ตัวค่า โอ อี แอล เองเนี่ย มันก็ไม่ได้ถูกวิจัยถูกสังเคราะห์ ถูกคิดวิเคราะห์มาจากคนทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอน ตอน ตอนทำวิจัยตอน เอ่อ การได้มาเนี่ย มันก็อยู่บนฐานของขีดจำกัด ต้องเป็นคนช่วงอายุเท่านี้นะ น้ำหนักเท่านี้นะ ปริมาณรับเท่านี้นะ ค่าที่ได้เป็นค่าของคนส่วนใหญ่นะ มันก็ไม่ได้หมายถึงว่าคนทุกคนจะปลอดภัย ถ้าสัมผัสตาม โอ อี แอล จริงๆ อันนั้นก็เป็นมุมมองนะครับ ที่เพื่อนๆ ที่เพื่อนๆทำงานเรื่อง Safety เนี่ยคุยกันว่าเออ ถ้าสมมุติว่าเราเอาค่า โอ อี แอล เข้ามาใช้จริงๆเนี่ย มันจะลืมเป็นการลืมคนส่วนน้อยไหม คนส่วนน้อยที่อาจจะมีโรคประจำตัว คนส่วนน้อยที่สภาวะร่างกายที่ไม่แข็งแรงอยู่แล้ว แล้วต้องไปสัมผัสตามปัจจัยเสี่ยง ซึ่งคนส่วนใหญ่อาจจะไม่ป่วยก็ได้ ตามค่า โอ อี แอล แต่ว่าอาจจะมีคนเพียงแค่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งคน สองคน หนึ่งคน สองคนนั้น เราต้องรอให้เขาป่วยไหม ค่อยไปตรวจสุขภาพเขา หรือว่าเราจะมอนิเตอร์เขาก่อน เขาสำคัญไหม มันก็เป็นคำถามที่ท้าทายจริยธรรมเหมือนกันนะ จริยธรรมการการเป็น safety การการที่เราจะต้องเป็นคนที่ดูแลสุขภาพพนักงานนะครับ เอาเอาให้ท่านไปคิดนะ เอาไว้ให้ท่านได้คิด ผมก็คงไม่มีคำตอบที่ถูกต้องนะฮะที่สุดให้ท่าน แต่ว่าถ้าเอาถ้าเอา โอ อี แอล มาใช้มันก็เป็นเป็นเป็นมุมที่ดีในแง่ของการ build ให้มีการ engineering control ที่ซอสมากขึ้น แต่ขณะเดียวกันเราก็ลืมไปหรือเปล่า เราลืมคนส่วนน้อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งคน สองคนที่เขาอาจจะไม่ได้อยู่ในค่าเฉลี่ยคนส่วนใหญ่ เขาอาจจะป่วยหรือเปล่า อันนี้เป็นการตั้งคำถามไว้นะครับ ก็คงไม่ได้สรุปให้ตรงนี้นะครับ แต่เอาไปคิดต่อเองนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่คุยกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องรีบไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านมาก แล้วก็โอกาสหน้าเจอกัน เสกสรรค์ ปรีจิตต์ ฝากเพจ Safety Update ฝากเพจจป.มือโปรด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อืม